อร่อยมีประโยชน์ เมื่อวันไหนที่เราทานโปรตีนไม่พอนะคะ เราต้องเพิ่มโปรตีน จาก สิ่งที่เหมือนจากนม นมโปรตีนเงี้ย เราก็ดูฉลากด้านหลังว่านมโปรตีนเราเท่าไหร่ แต่เต๋าทานจาก เวย์โปรตีนนะคะ เวย์โปรตีน ทำจากนมสัตว์นะคะ อืม นะคะ ทานเพื่อไม่ได้เพื่อทานเพื่อลดน้ำหนักนะคะ ทานเพื่อ ให้วัน นั้นต่อวันของเรานะคะ วันนั้นๆของเราได้โปรตีนครบ แล้วเมื่อไหร่ที่เราได้โปรตีนครบ เราจะไม่หิวของหวาน เราจะไม่หิวอะไรอย่างอื่นค่ะ นั่นแหละค่ะจะทำให้เรานะคะ เมื่อไหร่เราอิ่มจากโปรตีนแล้ว เรา จะการลดน้ำหนักของเราก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ การลดน้ำหนักการลดไขมันของเรา หรือ เมื่อไหร่ที่เราจะลดน้ำหนักไม่ได้ เมื่อไหร่ที่เราหิวนะคะ ฉะนั้นทำยังไงไม่ให้เราหิวนะคะ ก็คือต้องทานโปรตีนให้ครบนั่นเองนะจ๊ะ ไปละได้ประโยชน์แน่นอนค่ะนะคะ เมื่อไหร่ที่เราลงมือทำเราจะได้ผลแน่นอนนะคะ
เรารู้แต่เราไม่ลงมือทำมันก็จะไม่สำเร็จนะคะ ฉะนั้นเรารู้อะไรเราอยากเรียนรู้อะไรหรือเราอยากลดน้ำหนัก เราอยากลดไขมัน หรือว่าเราอยากเป็น creator เราอยากประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ แต่เราไม่เคยที่จะลงมือทำเลย มันก็จะไม่สำเร็จนะคะ มีครั้งแรกมันก็จะมีครั้งที่สองเสมอค่ะ แต่ถ้าครั้งแรกเรายังไม่พยายามทำมันก็จะไม่มีครั้งต่อไปค่ะ ฉะนั้นการไหนสิ่งไหนที่จะทำให้เราสำเร็จก็คือการลงมือทำนะคะ อะไรที่ทำให้เรา ดีขึ้นก็คือเราเคยผิดพลาดในครั้งแรก ครั้งที่สองเราจะ
ดีขึ้นกว่าครั้งแรกแน่นอนค่ะ ลงมือทำค่ะ